ร้าน Crystal Shop ร้านเติมเกม Roblox โนหนึ่งเรื่องการเติมเงินเร็ว ตอบแชทไว ใส่ใจลูกค้าราคาสุดคุ้ม มีบริการกด game pass map ต่างๆ ที่สะดวกและปลอดภัย และยังมีบริการเติม Robux จำหน่าย ไอ ดี ไก่ตันแบบธรรมดา ไปจนถึง ไอ ดี เทพสุดโหด จำหน่าย toy โค้ดไอเทมแต่งตัวเท่ๆนอกจากนี้ยังมีบริการรับฟาร์ม map Blox Fruits อาทิเช่นการดึงคันโยกทำเผ่า วี สี่ หากสนใจทักแชทได้ที่แฟนเพจหรือเว็บไซต์ที่อยู่ที่ใต้คลิปนะครับ เบื่อไหมที่ฟาร์มเท่าไหร่ก็ไม่เทพสักที นี่เลยร้าน EditMeis Shop ร้านรับฟาร์มเกม Roblox แบบครบวงจร มีบริการรับฟาร์มหลาย map ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits All Star Anime Adventure Diving Emperor และ map อื่นๆ มีบริการเติม Robux กดผลกด game pass ใน map ต่างๆ และยังมี ไอ ดี ไก่ตัน ไอ ดี เทพอีกหลาย map วางจำหน่ายอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีโค้ดแต่งตัวสุด rare gift card Robux บวกของแถมแต่งตัวรายเดือน หากติดปัญหาหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับการใช้บริการต่างๆ สามารถทักสอบถามไปที่แฟนเพจได้เลย ลิงก์ร้านก็อยู่ที่ใต้คลิปนะครับ ร้าน Hope Store มีบริการรับฟาร์มเกม Roblox ใน map ต่างๆ รับกด game pass ใน rate สูง และยังรับเติม Robux ในระบบ วี ไอ พี Server สูงถึง rate เจ็ด ท่านใดที่สนใจสามารถใช้บริการได้ที่เว็บไซต์ hope store dot com ได้เลย ลิงก์ร้านก็อยู่ที่ใต้คลิปนะครับ คนนี้คนนี้คนนี้ โอ้ คนนี้เหรอ คนนี้เหรอ คน love อีกแล้ว เอามา ดึง กระชาก ปึ้ม ฟืด มา หนึ่งหนึ่งมาหนึ่งหนึ่งมา ตรงไหนอะต้องเข้า arena เหรอ ตรงนี้ได้ไหมอะ ขี้เกียจเข้า arena arena มันแคบอะ arena มันแคบอะครับ ดึงมา โอ้โห ล่วงน้ำไปก่อน ยิง ลากคอ อืม เขาเปิดเผาได้แล้ว ฮะ เอาอีกเหรอ อารีนามันแคบอ่ะ <laughs> มันวิ่ง มันวิ่งไม่ค่อยได้ ได้เยอะนะครับ เอา เอาเลยเหรอ อุ้ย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  ไปแล้ว อุ้ย คนไหนเนี่ย <laughs> บางทีก็สับสนกับการเลือกเป้าหมายอยู่เหมือนกันนะ ดึง กระชาก คนไหนคนนี้เหรอ นี่เนี่ย ลงมาสิ คือกลางอากาศเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ เล่นไม่เป็นอ่ะ พูดตรงๆเลย นี่ไง เจอแล้วผลมืดคนนี้ ใส่จุกนี่เองคนนั้น พี่ว่าพี่ย้ายเซิร์ฟเดี๋ยวเซิร์ฟนี้มันนัวเกินไปนะครับ อ๋อเขาบินอยู่ข้างล่างเหรอ ย้ายเซิร์ฟดีกว่าย้ายเซิร์ฟนะครับ อุ้ย ใคร ใคร ใครมา มามาน้องไหนเจ้าอยู่เหรอ มามามา มามามา มาเลย มาเลย ต้นไม้เยอะๆอย่างงี้มาลอย ดึง ดึง combo set เนี้ยครับ <laughs> ที่พี่เล่น เล่นตามช่องเพอร์เก้าเก้าอ่ะ ผมก็ชื่อไนท์เหมือนกันใช่ไหมครับ ตายยัง เฮ้ยยังอยู่ เอาเลยไหม แย่งไหม น้องๆว่าแย่งดีไหม ให้เด็กดีกว่าเนาะ ให้เด็กดีกว่า เฮ้ยโดดดำโดดดำ โดดดำยังไม่มีผ้าคลุมเลย ใครเสกโดดดำท่านผู้ชม เดี๋ยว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 ย้ายเกาะก่อนย้ายเกาะก่อน ย้ายเกาะย้ายเกาะ เอ้ยไม่ใช่ดิพี่ต้องทำอย่างนี้โอ้โหลนไปหมดเลย พี่ต้องใช้ผลประตู ใช้ผลประตูฮะแล้วก็ไปที่เกาะ Dark Area แล้วก็ใช้ผลพระ ผลพระ ทันไหมเนี่ย เอาแปลงร่าง โอ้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  โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ อุ้ย มัน เอาคนก่อนเหรอ จะเล่นคนก่อนเหรอ ดูท่าจะเล่นคนก่อนนะผู้ชม ดูท่าเขาจะเล่นคนก่อนนะครับ โอ้ได้ครับ Dark Fragment จะเล่นคนเหรอคนไหนจะเล่นคน อุ้ยคนอย่างเยอะอะค้าหัวฟรีมาแล้วท่านผู้ชม ได้ไหม เอาคนนี้ก่อนเลย โดนลุมโดนลุมโดนลุม อุ้ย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  ผลโมจิ นี่แน่ อุ้ย หนีลงน้ำเหรอหนีลงน้ำเหรอ หนีลงน้ำเหรอ ไล่ต่อยหนีลงน้ำ <laughs> ของเงือกไม่กลัวน้ำเว้ย อย่างนัวท่านผู้ชม เออ เล่นด้วยครับพี่มาเลยครับมาเลยครับ อย่างนัวครับเมื่อกี้บอกเลย พี่เปลี่ยนผลก่อนเมื่อกี้ไปตีหนวดดำไง วันดูเทรด <laughs> จะเทรดเหรอ ยังไม่เทรดตอนนี้อ่ะ ยังไม่เทรดตอนนี้ พี วี พี ก่อนกำลังหนุก โหยังเยอะอะบอกเลย เฮ้ยเฮ้ยคนนี้จะเอาเหรอ คนนี้ปะคนนี้ปะ อ๋อเรายังไม่ได้เปิด พี วี พี เมื่อกี้เราขิดมา เมื่อกี้เราขิดมานี่เองนะครับ น้องชายผลเลิฟตึงๆ มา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  คอมโบเดียวไปปึ๊บ ปึ๊บ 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 เกือบจบนะคอมโบเมื่อกี้เกือบจบนะนู่นนู่นไปแล้ว คนนี้ผลมดจี้ คนนี้ผลมดจี้ เอาคนนี้ก่อนเลย คนนี้ก่อนเลยดึงมา ดึงมา ตุ้ม <laughs> เอาเปิดเผา ปึ้ม เอาพาบินเฉยเลย <laughs> ไปไปไปคนนู้นคนนู้น เขาหนีแล้ว เขาหนีแล้ว อันนี้เราไม่ได้ใช้พลังแห่งมิตรภาพนะ ยิงได้ไหม ยิงเขาได้ไหมอย่างเงี้ย ไม่ใช่พลังแห่งมิตรภาพนะ <laughs> โดน damage เพื่อนอยู่เหมือนกันนะ เขาก็คงหงุดหงิดอะเนาะ ลุมลุมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มาอีกสักคิวหนึ่งอีกสักคิวหนึ่ง เอาคนนู้นแล้วกัน เฮ้ยผลเกิด เฮ้ยผลน้ำแข็งไม่รู้จัก ใครไม่รู้จักเอาก่อนเลยคนนี้ เอาก่อนเลยดึงกระชาก นี่แน่ เอาเดี๋ยวต่อผลน้ำแข็งฮะมาใครผลน้ำแข็ง มามามา อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ มาไอ้ไอ้ขยี้อยู่ให้แหลกคือ ให้แหลกคือดึงมา กระชาก ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ยไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว อย่าสิอย่าสิอย่าสิอย่า ไอจะขยี้อยู่ <laughs> ไปไหนแล้ว ไม่นะ นัวเกิน โอ้ทิ้งทิ้งค่าหัวไปเมื่อกี้ โดนลาด เดี๋ยว บินออกบินออกก่อนบินออกก่อน เอาแล้วออกไม่ได้เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวขอเวลานอกคนไหน คนไหนเอาเอาชัวร์ คนนี้ก่อนแล้วกันเนาะ <laughs> มันนัวเกินไป จะเยอะเกินไปไหมเอาทีละคน เอาทีละคน What โอ้ <laughs> อ๋อคนนี้ค่าหัวยี่สิบเจ็ดล้านน่ะ ที่เราไล่ขยี้เมื่อกี้ ทหารเรือ เดี๋ยวพี่ขอไปหาผลปีศาจก่อนได้ไหมอ่ะ ย้ายเซิร์ฟหน่อยครับ เดี๋ยวก่อนเปิด พี วี พี ก่อน คือเยอะมากอ่ะเล่นไม่ถูกเลยอ่ะ เอาคนนี้ก่อนเลย ใกล้ๆดึงมา นี่ไง มีคนเก็บผลไปละ อือหือ คนนี้ค่าหัวยี่สิบกว่าล้านอะ ยี่สิบเจ็ดล้านมั้ง ใช่ไหมคนนี้นี่ ซันนี่ซันนี่เอ็ก คอมโบตึงอยู่เหมือนกันแล้วเจอสถานการณ์แบบมั่วๆแบบนี้นี่เลือกไม่ถูกเหมือนกันนะครับเนี่ย ไปเอาต่อ เอาคนไหนดี นี่เอาคนนี้ก่อน ดึง หุยเขาใช้ skill อะไรหายไปกับอากาศ เดี๋ยว combo ชุดใหญ่ไฟกระพริบละ เอาจริงๆนะพี่ไม่รู้จริงๆว่าใครเป็นใครตอนเนี้ย <laughs> ไม่รู้ว่าใครเป็นใครแล้วทีเนี้ย คนไหนจ้องจะเล่นเราอยู่ก็ไม่รู้เนี่ย มันมันนัวเกินไปอ่ะเอาจริงๆอยากได้แบบหนึ่งหนึ่งอะไรเงี้ยครับ <laughs> สถานการณ์มันชุลมุนเกินไป ไม่ไหวไม่ไหว เหนื่อยเสียค่าหัวเล่นๆเลยเมื่อกี้อุตส่าห์ขึ้นมา สองจุดห้า แล้ว <laughs> มันก็ สองจุดห้า เท่าเดิมไม่ใช่เหรอมันไม่ได้เพิ่มได้ลดไปมากกว่านี้เลยอ่ะ